โทรศัพท์ความจำเต็มจนเอ๋อมีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นขอเร่งแชร์กันเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์ข้อแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหามือถือความจำเต็มกันดีกว่า ต้องบอกตามตรง ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหน ไปดูกันเลยครับในวิธีนี้ครับคุณหนึ่งจะพาพวกเรามาเพิ่มความจำเพิ่มความจุให้กับโทรศัพท์ของเรานะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรุ่นอะไรก็ตามท่านผู้ชมสามารถทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำในคลิปนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญใครที่เป็น วี ไอ พี สำหรับคุณหนึ่งก็คือเคยซื้อโทรศัพท์ที่คุณหนึ่งแนะนำไปในคลิปนี้นะครับเจ้าตัว Redmi เอ ห้า นะครับหรือว่าเจ้าตัว ซี เจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะครับใครอยากได้โทรศัพท์มือถือราคาถูกเบาสบายกระเป๋ากดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างนะครับเพราะเครื่องสาธิตตัวอย่างทุกเครื่องคือเครื่องที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อกันนะครับท่านผู้ชมจะนอกเหนือจากการที่ได้ของดีของถูกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมยังได้ วิธีการใช้งานจากคุณหนึ่งไปด้วยนะครับก่อนอื่นท่านผู้ชมทุกท่านเอาซองออกก่อนเลยครับฮะถอดซองออกก่อนเลยท่านผู้ชม ถอดซองมาก่อนนะครับเมื่อถอดซองเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปเปิดกล่องที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับนะฮะเปิดกล่องมาท่านผู้ชมนะครับ ในกล่องเนี่ยมันจะมี เจ้าตัวเหล็กอยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เหล็กตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเอาเหล็กตัวนี้มานะครับเหล็กตัวนี้เขาเอาไว้สำหรับเวลาเราเปลี่ยนซิมการ์ดนะครับซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นพระเอกที่จะมาช่วยเราได้นะครับให้ท่านผู้ชมมาเสียบด้านนี้ครับ ทางหันทางด้านซ้ายของโทรศัพท์มือถือเรานะครับท่านผู้ชมจะเห็นมีถาดแล้วก็มีรูอยู่เห็นไหมครับดังนั้นท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ กดเข้าไปครับแล้วถอดออกมาครับถอดออกมาเลยครับเราจะได้ถาดแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปเอา memory card ครับท่านผู้ชมจะซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับซื้อเมมมานะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว Redmi เอ ห้า ตัวนี้สามารถเพิ่มความจุได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับซึ่งตัวนี้คุณหนึ่งก็ใส่ไปห้า ห้าร้อยสิบสองนะครับอ่าก็เอามาใส่ครับลักษณะการใส่จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใครอยากได้เมมเดี๋ยวคุณหนึ่งปักตะกร้าให้ด้วยดีกว่านะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะได้เมมที่มันใช้ดีใช้ยาวนะครับแล้วก็เก็บได้เยอะๆก็เดี๋ยวคุณหนึ่งปักให้นะครับอยากได้ความจุเท่าไหร่ก็เลือกตามที่ต้องการได้เลยนะครับเพราะมันใส่ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะใส่แบบนี้นะครับใส่เสร็จปุ๊บนะครับมันจะเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมทำดังต่อไปนี้ครับให้ท่านผู้ชมปัดมานะครับตัวนี้นะท่านผู้ชมปัดขึ้นไปครับแล้วกดยกเลิกหนึ่งทีครับแล้วท่านผู้ชมไปหาแอปที่ชื่อว่าไฟล์นะครับตัวนี้เห็นไหมท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้ครับ หลังจากนี้นะครับเราจะเห็นรายละเอียดต่างๆในนี้นะครับดังนั้นให้ท่านผู้ชมนะครับเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมเลื่อนลงมาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่เก็บข้อมูลก็คือตัว เอส ดี card ของเราเมื่อกี้คุณหนึ่งใส่ไปห้าหนึ่งสองมันก็โชว์ห้าหนึ่งสองแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย นะครับหน้าที่ของชมคือไปที่รูปภาพของเราครับท่านผู้ชมรูปภาพของเราอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับกดจุดสามจุดครับ แล้วกดเลือกทั้งหมดมีกี่รูปกดเลือกให้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมพอเลือกทั้งหมดเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมกดไปที่จุดสามจุดอีกทีนึง แล้วท่านผู้ชมเลือกคำว่าย้ายไปนะครับ ก็คือเราจะเอาออกจากเครื่องแล้วไปเก็บที่ Memory Card เรากดย้ายไปครับ แล้วเลือกตรงนี้ครับการ์ด เอส ดี กดเลือกการ์ด เอส ดี นะครับ อันนี้เขาจะให้เลือกโฟลเดอร์ครับท่านผู้ชม คุณหนึ่งแนะนำให้ท่านผู้ชมมาเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ หรือท่านผู้ชมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่เป็นที่ที่ให้ท่านผู้ชมเข้าใจก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกท่านผู้ชมเลยนะครับ แต่ในที่นี้คุณจะเลือก ดี ซี ไอ เอ็ม ดี ซี ไอ เอ็ม คืออะไร ตัวนี้คือเวลาที่เราถ่ายรูปปุ๊บมันจะมาถูกเก็บในนี้ครับ อ่ะ คุณหนึ่งก็เลือกแบบนี้นะครับ เลือกปุ๊บนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ย้ายมาที่นี่ เขาทำการย้ายมาแล้วครับ เพียงแค่นี้เองครับ ความจำในมือของเราจะไม่เต็มแล้วท่านผู้ชม ถ้าเราเก็บด้วยวิธีแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ เวลาที่มือถือเราพังมือถือเราเสียเนี่ย เราแค่ดึง memory ออกมา รูปหรือวิดีโอของเราก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ส่วนใครอยากได้ memory card นะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครอยากได้โทรศัพท์มือถือที่ราคาถูกเบาสบายกระเป๋า รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากแบรนด์เสี่ยวมี่ศูนย์ไทยนะท่านผู้ชมนะ ในตะกร้าเนี่ยมันจะมี สอง เลือก มันมีรุ่น A กับรุ่น C ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากได้รุ่นไหนก็เลือกรุ่นที่ชอบได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ แต่ตัวที่คุณหนึ่งเอามาสาธิตตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือรุ่น Redmi เอ ห้า นะครับ แรม สี่ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกครับ จัดไปครับ